Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 fit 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 in 5
สวัสดีครับเด็กๆ ตอนนี้ได้เวลาที่พวกเราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้วนะครับ เย้ วันนี้อยู่กับครูเกรียงในช่วง Fit and Fun วันนี้ครูเกรียงจะชวนเด็กๆมาเล่นสกีกันนะครับ เด็กๆครับ วันนี้บ้านเราหิมะตกปกคลุมไปทั่วเลยนะครับเด็กๆ เด็กๆดูสิครับ หิมะตกขาวโพลนไปทั่วเลยครับเด็กๆ วันนี้ครูเกรียงจะชวนเด็กๆไปเล่นสกีกันบนภูเขานะครับ เด็กๆครับ พร้อมที่จะไปปีนเขาเล่นสกีกับครูเกรียงกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามา Fit in 5 ไปปีนเขาเล่นสกีไปพร้อมๆกับครูเกรียงเลยครับ 5 4 3 2 1 ไปกันเลย เอาละครับเด็กๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ตีนเขากันแล้วนะครับ เราไปเริ่มปีนเขากันเลยครับเด็กๆ ท่าปีนเขาท่าแรกนะครับ ให้ทำท่าเตรียมแบบนี้ นะครับเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วให้สลับเท้าซ้ายและขวา ปีนเขาอยู่กับที่แบบนี้นะครับ เด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูเกรียงเลยนะครับ ต่อไปทำให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับเด็กๆ เร็วขึ้นอีกครับเด็กๆ เด็กๆครับเก่งมากครับ เร็วขึ้นอีกครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ เก่งมากเลยครับ เด็กๆครับ ตอนนี้ภูเขาเริ่มสูงชันขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เรามาเปลี่ยนท่าปีนเขากันดีกว่า ท่าปีนเขาท่าที่สองนะครับ ให้เด็กๆทำท่าเตรียม ขายการปีนเขาท่าแรก เสร็จแล้วเอาเท้าทั้งสองข้าง กระโดดมาด้านหน้า และด้านหลัง สลับไปมาอยู่กับที่แบบนี้นะครับ เด็กๆทำได้ไหมครับ ถ้าทำได้ทำไปพร้อมๆกับครูเกรียงเลยครับ เริ่มครับ เร็วขึ้นอีกครับ เร็วขึ้นอีกครับเด็กๆดีมากครับ เร็ว เร็ว เร็วอีก เร็วอีก เดี๋ยวหิมะละลาย เด็กๆครับตอนนี้เราถึงยอดเขากันแล้วครับ เด็กๆดูสิครับหิมะขาวโพลนไปหมดเลย เราพร้อมจะไปสกีกันหรือยังครับเวลาเราเล่นสกีเราจะต้อง สกีลงจากเขานะครับจากยอดเขาไปสู่ตีนเขา เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ ท่าสกีท่าแรกนะครับ ให้เด็กๆถือไม้สกีไว้ในมือแบบนี้เสร็จแล้วปักไม้สกีลงบนหิมะนะครับ แล้วย่อตัวดึงไม้สกีไปด้านหลัง แบบนี้นะครับ ปักย่อดึง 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 เด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูเกรียงเลยครับ ปักย่อดึงปักย่อดึงทำเร็วๆครับเด็กๆ ตอนนี้ชันมากเลยครับเด็กๆทำเร็วๆขึ้นครับ เยี่ยมมากครับเด็กๆ ท่าสกีท่าต่อไปนะครับเด็กๆจะยากขึ้นกว่าเดิมนะครับให้เด็กๆสกีไปทางด้านซ้ายและขวาแบบนี้นะครับเด็กๆปักไม้สกีลงบนพื้นหิมะแล้วกระโดดไปทางด้านซ้ายปักแล้วกระโดดไปทางด้านขวาปักกระโดดปักกระโดดปักกระโดดเด็กๆทำให้เร็วขึ้นนะครับเด็กๆปักกระโดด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  ใกล้ๆถึงตีนเขาแล้วครับเด็กๆเร็วขึ้นครับ ปักกระโดด เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสนุกกันไหมครับถ้าสนุกเราไปปีนเขาเล่นสกีกันอีกรอบไหมครับ ไปกันเลยครับเด็กๆ ถ้าเริ่มตั้งแต่ท่าปีนเขาท่าแรกเลยนะครับ ทำแบบเร็วๆไปพร้อมๆกับครูเกรียงเลยนะครับ เร็วขึ้นครับ ได้ครึ่งทางแล้ว เด็กๆต่อไปตอนนี้ถึงที่ภูเขาสูงชันกระโดดปีนเขาสองเท้านะครับ หน้าหลังหน้าหลังแบบนี้นะครับเด็กๆทำไปพร้อมๆกับครูเกรียงเลย เร็วขึ้นครับ ใกล้ถึงยอดเขาแล้ว เร็วครับ ดีมากครับ เอาละครับเด็กๆตอนนี้ถึงยอดเขาแล้วเราสกีลงเขากันเลยครับ เร็วขึ้นครับ กระโดดด้วยครับ เยี่ยมมากครับตอนนี้ใกล้ถึงตีนเขาแล้ว สกีหลบต้นไม้ครับ ดีมากครับเด็กๆใกล้ถึงตีนเขาแล้ว เย้ ตอนนี้เรามาถึงตีนเขากันแล้วนะครับเด็กๆ และตอนนี้เราก็ออกกำลังกายจนครบ 5 นาทีแล้วนะครับเด็กๆ เก่งมากครับเด็กๆ สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการออกกำลังกายในวันนี้ จะทำให้หัวไหล่ หัวเข่า และหัวใจของเด็กๆแข็งแรงมากขึ้นครับ วันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่กับรายการ Fit in 5 โตไปทุกวัน ครูเกรียงขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
In five. In five. In five. Fit in five โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.